กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ ในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
这是专业的云台。
ช่องของเรามีการอัปเดตข่าวในช่วงเย็นด้วยในช่องของ Mascot ไอ ที by POPOB สามารถเข้าไปติดตามกันได้แล้วในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอัปเดตข่าวในช่วงเย็นพร้อมกันในทุกๆวันเลยครับกลับมาที่ข่าวแรกดีกว่าในช่วงเช้าวันนี้นะครับ มาพูดถึงเบาะแสของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในชื่อว่า Vivo X หกสิบ S ห้า จี หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือซีรีส์ X ห้าสิบ series นะครับ แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า ห้า จี และให้แรมมา แปด กิกด้วยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo X ห้าสิบ series ไปหมาดๆนะครับ แต่ไม่ทันไรดูเหมือนว่า vivo เนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวตระกูล X Series ใหม่อีกรุ่นหนึ่งอย่าง Vivo X หกสิบ S ห้า จี นะครับ ปรากฏขึ้นบนฐานข้อมูล Bluetooth I S I G และ Geekbench Vivo X หกสิบ S ห้า จี ในชื่อรหัส Vivo Vivo สองพันหก นะครับ ได้ผ่านการทดสอบบน Benchmark หรือ Geekbench โดยได้คะแนนส่วนของการประมวลผลแกนเดียวอย่าง Single Core หกร้อยสิบห้า คะแนน และ Multi Core หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า คะแนน โดยใช้ชิปเซตประมวลผลเป็น Qualcomm นะครับ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า ห้า จี RAM แปด กิก ทำงานบนระบบ Android สิบ ด้วย ขณะเดียวกัน Vivo X หกสิบ S ห้า จี ได้ผ่านการรับรองจาก Bluetooth เอส ไอ จี ด้วยนะครับ โดยมีรหัสโมเดล V สองพันหก สอดคล้องกับข้อมูลบน Geekbench ด้วย ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า Vivo X หกสิบ S ห้า จี ถูกเปิดเผยออกมาในตอนนี้เนี่ย อาจจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ หรืออาจจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีการรีแบรนด์เพื่อขายนอกประเทศจีนก็เป็นไปได้ จึงจำเป็นต้องติดตามข้อมูลกันต่อไปสักระยะหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้ พับแบบครึ่งจอของ Samsung กันบ้างนะครับ Samsung เตือนนะครับว่า Galaxy Z Flip เนี่ยประกันอาจจะขาดไปหากติดฟิล์มกันรอยหน้าจอ เพราะว่าอาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายของหน้าจอก็เป็นไปได้ครับ Samsung Galaxy Z Flip เป็นอีกสมาร์ทโฟนเรือธงนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่นหน้าจอที่มีการพับได้ฝาหลังดูคลาสสิกสวยงามหรูหรา โดย Galaxy Z Flip ตัวเนี้ยราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะหาอะไรต่างๆมาปกป้องหรือป้องกันมันเวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าการหาฟิล์มมาติดบนสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณาดูสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะอาจจะส่งผลต่อประกันของตัวเครื่องก็เป็นไปได้ SamMobile นะครับ สื่อต่างประเทศได้มีการเปิดรายงานฉบับหนึ่งโดยอ้างข้อมูลจากตัวแทนของ Samsung ซึ่งแนะนำผู้ที่กำลังใช้ Galaxy Z Flip ให้หลีกเลี่ยงการติดตั้งฟิล์มกันรอยบนหน้าจอของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ เพราะอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน้าจอการแสดงผลของ Galaxy Z Flip และอาจทำให้ประกันขาดทันทีครับ ข้อความดังกล่าวเนี่ยมีการระบุไว้ภายในกล่องของผลิตภัณฑ์ Galaxy Z Flip ไว้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าสาเหตุที่ Samsung แนะนำให้หลีกเลี่ยงการติดฟิล์มอาจจะเป็นผลมาจากการที่ฟิล์มกระจกกันรอยอาจจะแบบร้าวหรือมีปริมาณที่มาก ซึ่งอาจจะเกิดโอกาสที่ทำให้ไปติดกับบริเวณส่วนฝาพับของ Galaxy Z Flip ที่ทำให้ก่อให้เกิดความเสียหายระหว่างการใช้งานนั่นเอง ในเบื้องต้นนะครับทีมงานสอบถามไปยัง Samsung ประเทศไทย ซึ่งในเบื้องต้นจากการที่สอบถามข้อมูลมาเนี่ยพบว่าประกันของตัวเครื่องจะขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเสียหายเป็นหลัก โดยแม้ว่า Samsung นั้นจะไม่แนะนำให้ติดฟิล์มกันรอยหน้าจอ แต่สำหรับเคสที่มีการปกป้องตัวเครื่องนั้นก็ใช้งานกับ Galaxy Z Flip ได้ตามปกติ โดยไม่ส่งผลต่อประกันของตัวเครื่อง ดังนั้นหากใครที่เป็นเจ้าของ Galaxy Z Flip อยู่ แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่แถมมาภายในกล่องเท่านั้น ไม่แนะนำให้ไปซื้อข้างนอก แล้วก็เอามาติดตั้งกับตัวเครื่องนะครับ อาจจะส่งผลให้ประกันนั้นหายไปก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคนนี้เราต่อไปครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย